อ้ายจ๋าเอ้ย พี่ฝากบอกแด่เด้อ ชีวิตพี่อยู่ต่างแดนมามากกว่า 45 ปี ตอนนี้พี่ก็ 68 สิเข้า 70 เลี้ยงลูกจนใหญ่โตนะ อยู่ต่างแดนคนหนึ่ง อยู่เมืองไทยคนหนึ่ง ผัวพี่ก็ตาย พี่อยากฝากถึงรุ่นหลัง สำหรับรุ่นพี่อะ มันแก้บ่ได้แล้ว มันผ่านมาแล้ว แล้วก็เจ็บปวด แต่ก็ทำใจได้แล้วเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง แล้วอยากให้จ๋าไปส่งต่อ บอกว่าการที่เราจะวางแผนชีวิตเพื่อป้องกันตัวเองกับในทุกเรื่องราวที่ทุกคนกำลังเจออยู่ตอนเนี้ย ควรทำไว้ตั้งแต่ยังบ่สาย พี่บอกเลย การให้ครอบครัวเลี้ยงดูลูกเต้านะ เพราะเราคิดว่าเฮามาอยู่ต่างแดน คิดว่าเฮาเฮ็ดได้หลายกว่าหมู่ เฮาคิดว่าเฮาเป็นผู้โชคดีนะคะ เพื่ออีจุนเจือเริ่มจากพ่อแม่หมดไป พี่น้องลูกหลาน ในความรู้สึกเฮา เฮาก็มีความสุขที่ได้ทำ แต่คนที่ได้รับมาง่ายๆ มันเกิดทำให้เขามีความรู้สึกว่าไร้ค่า เขาอยากได้หยัง เฮาก็วิ่งเฮ็ดให้ทุกอย่างนะ เขาต้องการอะไร เฮาก็ทำ เขาเจอปัญหา เฮาทุกข์ร้อน เฮาเป็นผู้วิ่งเคลียร์ในอายุทำงานของพี่จน 40 ปี แต่ถ้าเมื่อไหร่เฮาให้บ่ได้ นั่นคือปัญหาเกิดขึ้น พี่ทะเลาะกับครอบครัวหลายรอบ กับพี่น้องหลายรอบ ทั้งยืม ทั้งซอยเหลือโดยที่บ่หวังผลตอบแทนเนาะ หวังคืน ทั้งยืม ทั้งกู้ บ่เคยเห็นหยังกลับคืนมานะคะ ตอนนั้นนะพี่เสียใจมากๆ อันหยังรู้บ่ ในความคิดสิ่งที่พี่ปลูกฝัง ลูกที่อยู่เมืองไทย บ้านที่สร้างให้ เขามีลูกมีหลาน มีครอบครัวเขา เฮาลืมไปว่าชีวิตเฮานะออกมาจากตรงหั้นโดนแล้ว ข้อนี้เด้อ เฮาออกตรงหั้นโดนแล้ว และลูกของเราก็มีครอบครัวมีหลาน ที่เฮาบ่ได้เลี้ยงดูมาเป็นเวลา พี่เนี่ยอยู่ต่างแดน 40 กว่าปี ลูกชายพี่ก็ 30 กว่านะ พอถึงนาทีสุดท้าย ผัวก็ตาย ลูกอยู่เมืองนอกก็ตัดสินใจว่าตามใจแม่ เพราะเขาก็สร้างทำในครอบครัวของเขา บ่เคยเป็นภาระแม่ แม่ก็บ่ได้ซอยเหลือหยังหลายสำหรับลูกที่อยู่ในต่างแดน นะ เขาจบ เขามีงานทำ เขาก็สู้ชีวิตมีแฟนของเขาไปตามประสาต่างแดน แต่ความรู้สึกหัวอกคนเป็นแม่ หรือว่าเมียฝรั่งทุกๆคนเนี่ย จะห่วง จะมีแผลทางใจ สิบอกเจ้าของว่า เออเนาะ เฮาเอาเงินตอบแทนลูก ก็ย้อนลูกมานำบ่ได้นะ แต่จริงๆแล้วมันผิดที่เฮา เพราะหยังรู้บ่ ตอนเฮาก้าวมาอยู่ตรงนี้ ลูกเขาก็มีแฟนแล้วนะ เขาเลือกที่จะอยู่ตรงนั้น เขาบ่มัก ถามว่าลูกชายพี่นี่เคยได้มาเที่ยวเมืองนอกบ่ มา แต่เขาบ่ได้มักสภาพนะฮะ คนน้อยอยู่กับพี่ได้ ทีนี้ย้อนกลับไปอีกที การที่เฮาเลี้ยงเขาด้วยเงิน หรือว่าพี่น้องก็ตามนะ ให้เขาด้วยเงิน ดูแลเขาด้วยเงิน ความลำบากของเขาทุกครั้งที่เกิดขึ้น แก้ด้วยเงิน พอถึงเวลายามเฮาเฒ่า เฮากลับไปนะ หวังที่จะไปอยู่กับลูกกับหลาน บ้านที่เฮาสร้าง กับพี่กับน้องที่เคยซอยเหลือนะ พอเฮากลับไป พอเวลาไปอยู่มันอีบ่คือกันเลย อย่าลืมว่ามันบ่คือกับเฮาไปเที่ยวนะ การไปเที่ยวเฮาเตรียมเงิน 2,000 ใช้หมดงบ บ่หมดก็ให้ลูกให้หลาน กลับมาเฮ็ดงานต่อ แต่ยามเฮาไปอยู่ เงินทองก็บ่ได้เก็บหลาย หมุนเวียนเปลี่ยนซอยคนนั้นเหลือคนนี้ จะคิดที่จะย้อนกลับมา บ่มีวัน พี่ขอบอกนะฮะ บ่มีวันเนาะ เนี่ย พอเรากลับไปอยู่จริงๆ พี่มาอยู่นี่เข้าบ่ถึง 6 เดือน พี่รู้สึกอึดอัด ลูกก็อึดอัด หลานก็ติบ่ได้ ลูกชายก็ฮ้าย ในความรู้สึกว่าจะไปจู้จี้อะไรลูกหลานนักหนา เขาก็อยู่ของเขาจั่งซี้ เขาเคยชินแล้ว มันครอบครัวของผมป้า ผมอยู่ของผมจั่งซี้ ครอบครัวผมบ่เคยมีปัญหา ชีวิตพอพ่อแม่กลับมา มานั่นมานี่ มานี่มานั่น ทำให้ครอบครัวผมแตกแยก ซาน ไอ้จ๋า ให้คิดเบิ่งเด้อ พี่นี่น้ำตาตก อยู่เมืองนอกส่งทุกเดือน ค่าหลานไปโรงเรียน ค่านั่นค่านี้ แต่พออยู่จริงภาคปฏิบัติมันบ่แม่น เฮาเป็นยายเป็นย่า มันก็อดที่จะเว้าบ่ได้ เขาอยู่หรูดูสบาย บ่คิดสิดิ้นรนต่อยอด และมุมหนึ่งสำคัญ เฮาไปเฮาก็บ่ได้ส่งให้เขาอย่างที่เฮาอยู่เมืองนอกนะฮะ ความรู้สึกตอนนั้นบอกเลยว่าเสียใจมาก ทั้งร้องไห้ ทั้งน้อยใจ โวยวายกับลูกว่ามึงคือเป็นจั่งซี้ ชีวิตแม่ทุ่มเทให้กับโต บั้นปลายชีวิตก็นึกว่ากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วสิมีความสุขกับลูกหลาน น้องก็อยู่ทางแดนเมืองนอกนะ เลือกที่จะมาอยู่ เพราะนี่ก็คือบ้าน ก็คิดว่าเป็นบ้านของแม่ ในความรู้สึกเนาะ เอ้า บ้านนี่เป็นบ้านชื่อผม แม่สร้างมาเป็นของผม รถแม่ซื้อแม่ก็ซื้อยกให้ผมแล้ว ตอนนี้สิมาว่าเป็นของแม่ได้จังใด ว่าซั่น แล้วผมก็มีครอบครัวของผม ผมก็อยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้ลูกให้เมียผม ฟังเด้อจ๋าเอ้ยนะ ฟังเด้อจ๋าเอ้ยนะคะ เอื้อย พี่นั่งฮ้องไห้อยู่หั่นเพียงแค่อาทิตย์เดียว พี่เลยรู้ซึ้งเลย โทรคุยกับลูกสาว ลูกสาวหล้าบอกว่า ลูกสาวบอกว่า ถ้าอยู่บ่ได้ก็กลับมาแม่ มาอยู่ตรงนี้เจ้าก็บ่ใช่ยาก เงินบำนาญเจ้าก็มีกิน ถ้าบ่มีความสุขก็กลับมา เพิ่นว่าเนาะ ตอนแรกบ่มีห้องก็มาอยู่กับหนูก่อน แฟนคือบ่ยากดอกว่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยขยับขยายในความรู้สึก อันนี้เด็กโตในเมืองนอกนะคะ แม่ก็คิดแล้วคิดควร ทวนแล้วทวนอีก ก็ยังอยากอยู่เมืองไทย พี่ก็เลยนะ ออกมาเช่าห้องอยู่เนาะ ออกมาเช่าห้องอยู่นะคะ ที่ที่เคยบอกว่าซื้อไว้แต่ก่อนเนี่ย คิดว่าพี่มีที่มีทางก็บ่เหลือจักอย่าง ลูกเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอ่ยขึ้นมาก็บ่ได้ ทีแรกอีพี่ว่าสิสร้างกระท่อมน้อยจักหลัง แต่เอาใจจริงแล้วออกมาอยู่ไกลๆ ซะดีกว่า เพราะว่าอยู่ไกล หนึ่ง สายตา สอง เฮาก็สิอดบ่ได้นะคะ กับคำเว้าคำจาของเฮาที่เห็นอาการของลูกเต้าเนาะ ก็เลยหนีออกมาเช่าบ้านอยู่ ตอนเนี้ยพี่ปลดปล่อยมีความสุข เงินเดือนนะ เงินไอ้แม่หม้ายพี่ก็ได้ประมาณ 40,000 น้อยๆ ก็โอเค ค่าเช่าบ้าน 5,000 อยู่ได้ผู้เดียว มีเหลือกินเหลือดื่ม ค่าน้ำค่าไฟมีความสุข ถ้ามานั่งน้อยใจ นั่งคิด นั่งคำนวณ เศร้าอีหลี ทุกข์อีหลี มันเป็นความจริงอีหลี คิดและคำนวณไว้ที่ยังบ่สายกันเด้อ การวางแผนไปอยู่เมืองไทยด้วยตัวเองเนี่ย หนึ่งข้อเลยนะ ให้มีบ้านเป็นของตัวเอง โดยที่แยกออกจากทุกผู้ทุกคน บ่ว่าลูก บ่ว่าพ่อ ว่าแม่ ว่าพี่ ว่าน้อง ว่าซั่นเพิ่นว่านะ เนาะ แล้วหนึ่งสิ่ง อย่ายกคำว่าบ้านให้ลูกเป็นกรรมสิทธิ์โดยเด็ดขาดเพียงผู้เดียวนะ ถามว่าพี่จะโวยวายจะบังคับเอาคืนได้บ่ มันก็คืนได้นะ แต่ว่าทีเนี้ย ลูกมันก็คือลูก เฮาก็ยังคิดว่ามันเป็นลูกคือเก่านะ อย่างพี่น้องเหรอ ถามต่อมีที่มีทางเหมือนว่าเฮาพูดมีปัญหากับลูก ย้านแต่เฮาไปอยู่นำเด้อ ซั้น คนที่เฮาซ่อยเหลือนะ อย่าคิดอย่าฝันผู้ใดสิยื่นมือเข้ามาซ่อยเฮานะ เลือดในอกแท้ๆ เขาก็ยังรีดเฮาออกมาได้นะ เนาะ นี่คือความจริง ขอบคุณยายจ๋านะคะ ที่มาเล่าเรื่องสู่กันฟัง นึกว่าพี่เจ็บจุกอยู่เพียงผู้เดียว ที่ไหนได้ โห คัก โดนกันคักเนาะ พี่เนี่ยผ่านละปลงได้แล้ว แต่ถามว่าลืมได้บ่ มันลืมบ่ได้หรอกความเจ็บปวดนะคะ พี่น้องขา มันลืมบ่ได้อีหลีความเจ็บปวด แต่เฮาต้องทำใจรักษาหัวใจ เจ้าของไว้เพื่อให้เดินหน้าสู้ต่อไป นี่คือสิ่งสำคัญ และฝากบอกถึงทุกๆคนว่า ชีวิตยังบ่สาย อย่าคิดฝากนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับคำว่าลูก คำว่าครอบครัว คำว่าพ่อแม่หรือว่าพี่น้อง ให้จัดการเนาะ เก็บกำให้เจ้าของ อยู่ในกระเป๋าเจ้าของ เป็นสิทธิของเจ้าของ มากกว่านี้ ตอนที่ยังบ่สาย ชีวิตพี่ ตอนนี้บ่คิดอะไรเนาะ อยู่ไปแค่ตาย ไปวัดแด่ พักผ่อนแด่ หยังแด่ พอตัดลูกตัดเต้า อ้าว จริงๆ แล้วหั่นคือภาระใหญ่ที่เฮาห่วงเขาเด้ พอเฮาตัดได้รู้สึกโล่งเด้ ก็ต้องขอบคุณเขาเนาะ ที่ทำให้เฮาผิดหวัง ว่าซั่นพี่ว่านะ <laughs> ตัวคนเดียวอีไปใดก็ไป ไปวัดนอนวัดก็ไปนะคะ อยู่บ้านเช่า เงิน 40,000 กว่าก็พอใช้สำหรับพี่นะ ว่าซั่น แต่โอเคนะ บ่มีหยังเป็นของเจ้าของละหนูเอ้ย มันโง่บ่ทันแล้วนะคะ มันหันบ่ได้เนาะ นี่เด้อ อย่าสู่ให้ทุกคนนะคะ อย่าให้ไผเป็นแบบพี่นะคะ มานั่งเบิ่งวิดีโอนะ พี่ก็น้ำตาไหลเนาะ สู้ๆ ขอส่งกำลังใจจากประสบการณ์จริง จากพี่เพิ่นเนาะ ส่งมาเป็นพลังกำลังใจและให้แนวคิดเพิ่มเติมข้อควรระวังนะคะ เก็บไปฟังและพิจารณาเบิ่งซั่น และไปปรับเจ้าของสังใด เพื่อที่วันข้างหน้าเฮาสิปลอดภัย เฮาเพิ่งไผบ่ได้โดยเด็ดขาดชีวิตเฮา เฮาเกิดเป็นเมียฝรั่ง พี่คิดว่ามันเหมือนกรรมอย่างหนึ่งเนาะ หนึ่ง ต้องช่วยเหลือทุกผู้ทุกคน หรือว่าเป็นเพราะเฮาผิดเองที่ฮักเขาหลาย สุดท้ายสิ่งที่เขาทำไว้ มันก็ตอบกลับมาโดยเป็นแบบนี้ บ่คิดบ่ฝันนะคะ แต่ต่อไปนี้ทุกคนฟังแล้วก็ให้ฟังให้คิดให้ฝันไว้เด้อ ป้องกันเจ้าของ ฮักเจ้าของให้หลายกว่าเก่านะ บ่มีไผยืนอยู่กับเฮาอีหลี ในทีนั้นมันสิเจ็บปวดทรมานมาก กว่าสิตัดใจแล้วมาเล่าให้ยายจ๋าฟังได้ก็ย้อนฟังวิดีโอที่เพิ่นกลับไปบ้านนะคะ ลูกสาวอะ กลับไปบ้านพ่อกับแม่อึดอัดหั้นน่ะ โอ้ย น้ำตาไหลยงๆ อันนี้เป็นลูกเด้อ หนูเอ๋ย ของพี่นะเป็นลูกซ้ำ แล้วก็พี่น้องหั้นที่ซวยนะบ่ต้องไปคิดนะคะ ทุกคนดิ้นรนสู้เพื่อครอบครัวเขา ทุกคนที่ได้เงินทองจากเฮาก็เพื่อไปเคลียร์ปัญหาของเขานะ จะถามเอ่ยขอคืนบ่ ถาม พี่ก็ถามนะ แต่อย่าฝัน ให้แล้วให้เลย ดอกก็บ่มี ทุนก็บ่ได้ หายเบิดอีหลีพี่น้องเอ๋ย จำไว้เด้อ เก็บเด้อ เงินนะออกจากมือเฮาแล้วมันบ่แม่นของเฮาเด้อ ว่าซั่น ฝากไว้ให้คิด ให้คำนวณเนาะ ให้วางแผนชีวิตเจ้าของยามเฒ่าเด้อ เมียฝรั่งทุกผู้ทุกคนเอ๋ย พี่ขอเป็นกำลังใจฝากผ่านจากยายจ๋านี่นะ ว่าซั่น โอ้ย เนาะ สู้ๆ กันต่อไปเด้อ ฟังเอาเด้อพี่น้อง